ไปไหนเจ้าไปไหนมาเจ้า
ไม่ขับรถแลนเห็นแล้ววิวแถวนี้มันสวยดีไม่มีร้านกาแฟกันแถวโน้นอ่ะทีนี้ไปไหนอ่ะ
นะ อยาก ใครได้อันกระติกน้ำฮ้อนอ่ะกระติกน้ำฮ้อนอ่ะเราจะไปแอวที่ตังเหนือเจ้า
เสิร์ฟไปทำไรจริงน้ำร้อน
เอ้าเราก็ไปเข้าแคมป์แม่นก่อบางทีเราก็ต้องทำอาหารแม่นก่อมันมีแต่เต็นท์เอี่ยเราก็ต้องใช้กระติกน้ำฮ้อน
โอ้ยติ๊กน้ำร้อน ไปเดี๋ยวเต้นกินไว้ไปเสิร์ฟแถวไหนอ่ะ
เจ้า ยังบ่ฮู้เลยเจ้า
ไปเสิร์ฟใน moomallดิเสิร์ฟเราได้แต้มกันรู้จักไหม
เดียวเนี่ย
moomall อ่ะ
บ่ฮู้จักอีหยังนั่น
โอ้ยไปโยนไหนมาลังเข้าไหนมาไปรู้จัก moomall
ลงมาจากดอยบัดเดียวนี้
เออเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้มมาเด้มาเด้มาเด้
จ้า อะไรจ้า
มาแนะนำไม่ผิดเปิ้ลไม่รู้จักที่จะไม่รู้จัก moomall
อ๋อ มูมอนี้กำลังเขากำลังดูอยู่เลยเนี่ย
บ่ฮู้จักเจ้า
เออ
มันเป็นแอปพลิเคชันซื้อของ ได้ตังค์คืนเห็นไหม
นี่แหละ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 
เห็นเงินไหม
นี่เห็นเบียร์หรอไหม
เออ
เบียร์เดี๋ยวนี้มีตั้งมื้อหนึ่งเลยเหรอโอม
ว้า
อุ้ยไม่บอก
โอ้ย
ไม่ให้ดูหรอกแต่ว่ามีเงินค่ะเพราะว่าเขาซื้อแอปนี้ตลอด
เออ มีกระติกน้ำร้อนกับเจ้า
มีจ้า มีทุกอย่างเลยจ้า
โอ้มีทุกอย่างเลย
สินค้าแฟชั่น สินค้าสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์มือถือไอทีสุขภาพความงาม
โอ้ยทำยังไงอะทำไงเจ้ายาจะได้เจ้ายาจะได้
โหลดแอปจ้าโหลดแอป
โอ้เอามือถือ
โหลดแอป
มา โอ้
เออ
เดี๋ยวจะ
โหลด
เออโลดโลด
บอก
โหลดฮื้อกรรมแล้วเจ้าอัน
โลด
จ้าโหลด
อ่ะ
ก็เงินก่อนเนี่ย
แอป
ไปนั่นไปเลยอ่ะ
จ้า
อันต้ องเสียเงินก่อน
ไม่ต้องเสียสมัครฟรี
ฟรีกาโอ้ โหลดให้เลย
โลดโลดโลดเข้าไปที่ App Store เลย
โหลดฮื้อกรรม
จ้า
App Store
โหลดฮื้อกรรมเจ้า
เลย
มานี่มานี่มาทำไมทำไมทำไม
ตัวเองโหลดให้เขาเลย
เรามัน
ไม่ทัน
โหลดเลยเจ้าโหลดเลยเจ้า
ไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวเข้ามาที่ App Store เดี๋ยวโหลดให้
เจ้า
ค่ะ moomallก็แค่โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ผ่าน Google Play Store หรือ App Store โหลดง่ายๆ แป๊บเดียวผ่านคำแนะนำละ มันจะมีรหัสคำเชิญนะคะ
เริ่มมากันโหลดป้านลิงอ่ะแต่มีคนแนะนำไม่เสียเบียร์เลยแต่บาทเดียวเลย
โหลดง่ายขนาดเลยเจ้าบะเดียวเดียว ได้มาเลยเจ้ามาโหลดกันนักๆนะเจ้า
หมู
หมู
มา
เจ้า